รายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการคูณจำนวน2หลักกับจำนวนมากกว่า2หลักของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้นวัตกรรมบอร์ดเกม โดยนางจรสจันทร์ แสนณรงค์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนนามนราษฎร์นุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 1. ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรม ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ทำให้การจัดการศึกษาต้องปรับตามกระแสโลก ปรับระบบการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายหลักของประเทศ รูปแบบการสอนแบบเดิมที่เน้นการป้อนข้อมูลจากครูเพียงอย่างเดียว ผู้สอนต้องปรับบทบาทจากผู้ถ่ายทอดความรู้มาเป็นผู้ชี้แนะ และอำนวยความสะดวก ส่งเสริมให้ผู้เรียนแสวงหา คัดกรอง และประยุกต์ใช้ความรู้ด้วยตนเอง เพื่อพัฒนาทักษะและสร้างความเข้าใจอย่างมีความหมาย แนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning 2. จุดประสงค์ของการดำเนินงาน ปัญหาจากการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ในปัจจุบันพบว่านักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนนามนราษฎร์นุเคราะห์ ยังขาดทักษะในการหาผลคูณ การคูณจำนวน2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลัก ดังนั้นครูผู้สอนจึงเล็งเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้สร้างนวัตกรรมบอร์ดเกม เพื่อส่งเสริมความสามารถให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และบูรณาการการเรียนรู้ในระดับชั้นอื่นๆต่อไปในอนาคตได้ 3. กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน 1. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยนวัตกรรมการเรียนรู้บอร์ดเกม 2. เพื่อส่งเสริมทักษะและพัฒนาความสามารถในการหาผลคูณให้มีประสิทธิภาพ 3. เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางด้านคณิตศาสตร์ สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และพัฒนาต่อยอดสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นได้ 4. ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ มีการวิเคราะห์ปัญหาจากการจัดการเรียนการสอน ซึ่งประเด็นปัญหาเกิดจากการสังเกตของครูผู้สอน ศึกษาข้อมูล เทคนิคการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ออกแบบนวัตกรรม และจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ให้ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล สังเกตพฤติกรรมการเรียนของผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมบอร์ดเกม และเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนและหลังเรียน 5. ปัจจัยความสำเร็จ ประโยชน์ที่จะได้รับ ผู้เรียนที่ขาดทักษะด้านการคูณ ได้รับการแก้ปัญหาทางด้านการเรียน จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ โดยใช้นวัตกรรมบอร์ดเกม เพื่อการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นอกจากนั้นยังมีพัฒนาการทางด้านการเรียน วิชาคณิตศาสตร์ที่ดีขึ้น มีผลการเรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน 6. การเผยแพร่การยอมรับรางวัลที่ได้รับ ผู้เรียนมีทักษะในการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะการคูณดีขึ้น ผ่านเกณฑ์การวัดและประเมินผล สามารถแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ได้จริง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการคูณจำนวน2หลัก กับจำนวนมากกว่า2หลักของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้นวัตกรรมบอร์ดเกม ได้มีการเผยแพร่ภายในสถานศึกษา เผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพจ Facebook และเว็บไซต์ของโรงเรียนนามนราษฎร์นุเคราะห์ รวมถึงเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ YouTube ได้รับการยอมรับภายในสถานศึกษา ประสบความสำเร็จในการทำงานร่วมกันเป็นทีม เป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน โดยดำเนินการประสานความร่วมมือกับผู้บริหาร ครูผู้สอน ผู้เรียน และผู้ปกครอง ในการแก้ปัญหา ส่งเสริม และพัฒนาทักษะความสามารถในการเรียนให้มีประสิทธิภาพสู่ความเป็นเลิศในด้านทักษะคณิตศาสตร์